สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอองตวน GRIEZMANN นะครับ ก็ส่วนสูง ห้า ฟุต เก้า work rate high medium ถนัดเท้าซ้าย skill move สี่ ดาว แล้วก็ weak foot สี่ ดาวครับ ก็ตัวนี้เคมีผมว่ายังไงก็ต้อง hunter นะ เพราะว่า pressing กับ shooting เนี่ยยังไม่อยู่ใน area ที่เป็น เก้าสิบ ก็ boost ทั้ง สอง อย่างให้ขึ้นไปใน area ที่เป็น เก้าสิบ เลย คือพอใส่ hunter เนี่ย overall ผมว่าดูดีเลย เก้าสิบ ขึ้นหลายอย่างเลย ผมว่าจริงๆ pressing กับ shooting ขาดไปก็ถือว่า boost ถูกจุดนะ จริงๆ เคมีอื่นผมว่าไม่น่าจะมีแล้วแหละ แล้วก็ตำแหน่งที่สามารถเล่นได้จะเป็น S T C F R W นะ ตัวนี้ผมว่าเล่นได้หลากหลายเลย จะเล่น CAM ก็ได้เล่นหน้าก็ได้เล่น อาร์ ดับเบิลยู ก็ได้ คือโยกได้ทั่วเลยเพราะว่าถ้าเล่นไม่ออกเนี่ยผมว่าเลือกได้หลายอย่างไปเล่นซ้ายเล่นขวาเล่นหน้าเล่นกลางอะไรเงี้ย ก็สำหรับ trait จะมีเยอะมากเลย Finesse Shot Flair Long Shot Taker Outside Foot Chip Shot แล้วก็ Technical Dribbler ครับสำหรับตำแหน่งที่ผมจะจับ GRIEZMANN มายืนนะจะเป็นหน้าตัวซ้ายครับ ก็ instruction จะเป็น stay central get behind แล้วก็ come back on defense ครับ ผมจะเอามายืนคู่เอโต้นะเพราะว่า GRIEZMANN เนี่ยผมว่า stat shooting เนี่ยดีแล้ว แล้วก็เป็นตัวชงให้เพื่อนเหมือนเดิมเลย สไตล์แบบนี้ผมชอบมาก สไตล์แบบพักบอลแล้วก็ไปรอเล่นในกรอบอีกที ผมว่า GRIEZMANN เนี่ย sense บอลดีแล้วก็หน้าซ้ายผมว่าเหมาะสุดแล้ว แล้วก็ถ้าเล่นไม่ออกเนี่ยผมจะเอาไปยืนพวกปีกซ้ายปีกขวา ก็ไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง นั่นแหละชนไป มา GRIEZMANN oh my god ลูกแรกมาหืมโคตรสวยเลยว่ะ rainbow ได้อยู่ GRIEZMANN ลูกสองมาแล้วอย่างเงี้ย โอ้โหเอ้ยเบาไปหน่อย เวลาจับมายืนเนี่ย ข้างในได้ปะ GRIEZMANN one bar พอนั่นแหละสองนัดสองประตู คือเกมรับยังไว้ใจได้เลยเมนดี้ทองเนี่ย มา GRIEZMANN อยู่ไหน บอล low หนึ่งทีหาตัวนั่นแหละ คือเฟลิกผมว่ามันขาดตรงนี้เว้ยแฮตทริกไป GRIEZMANN บอล low หนึ่งทีหาช่อง โหติดแดงเสียดาย เอาโอไปยาวๆได้ปะ อย่าจับบอลเพิ่มให้นะขอร้องเลย สวย GRIEZMANN อยู่ไหน GRIEZMANN อยู่ไหนแฮตทริกไป let's go อองทวน สวยมาก ล่างมา โอ้โหเอโต้สวยมาก ผมกลัวมันขยับโกเว้ย GRIEZMANN แฮตทริกว่ะเอ้ยไม่ใช่ GRIEZMANN assist ว่ะ ไป GRIEZMANN โอ้ย ตักได้อยู่ เขียวเขียวยิงทุกนัดเลย ซีดาน เอลาสติโก้ เปิดช่อง บอล low หาเพื่อน GRIEZMANN เรียบร้อยโหดมากนะ มา GRIEZMANN ใหม่ เอาเกิน GRIEZMANN ใหม่ เขียวเขียวโอ้โหป้ายมือว่ะ เอาโอไวรัน GRIEZMANN รอป่ะ ฟาดไป เรียบร้อย โอ้โห ซองแตก GRIEZMANN มา Let's go another goal ไป GRIEZMANN เฮ้ยได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่น ส่งให้เพื่อนยิงบ้าง นั่นแหละ GRIEZMANN อีกแล้ว ชงให้เพื่อนไปรอบนี้ ได้อยู่ GRIEZMANN โห GRIEZMANN แม่งลูกดื้อมาว่ะเห็นปะเห็น GRIEZMANN เมื่อเมื่อกี้ บอลโล ยาวๆนะเว้ย พักบอลให้ได้นะเอโต้ สวยมากโอ้โหมันขยับโกนะเนี่ย GRIEZMANN หลอกมา let's go เบียดมา GRIEZMANN เข้ามา GRIEZMANN ยึกยักหน่อย บอลโลโอ้ยเสียดายอ่ะ เทไม่ได้วะได้ฟาวเอา GRIEZMANN มายิงแล้วกัน โอ้ฟรีคิกระยะนี้แม่งแบบ ผมว่ามีลุ้นนะนี่แต่มันถนัดซ้ายไง โอ้ my god ยังเข้าอีกเหรอ โอ้ my god GRIEZMANN GRIEZMANN มา มงโอ้ my god อีกแล้วแฮตทริกปะเนี่ย แฮตทริกว่ะควรมีมากแบกแน่ๆ มา GRIEZMANN โอ้โหนิดเดียวว่ะเราหัวทิ่มแล้วนะ GRIEZMANN อยู่ไหน บอลโลเรียกแล้วล้ำหน้าปะวะ ไม่ล้ำนะเนี่ย ยิงดิ let's go ยิงทุกนัดต่อเนื่องอีกแล้วโหนึกว่าจะไม่เข้าแล้วอะ ไป GRIEZMANN มาโหไม่ได้วะได้อยู่ เล่นสักท่าโอ้โหมาแล้วบอลโล โอ้ my god อองทวน แดงปะเนี่ยกรรมการบอก red card อะ GRIEZMANN let's go สรุปมันโดนแดงปะวะ ก็สำหรับบทสรุปของอองตวน GRIEZMANN นะผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าจุดห้า ครับ shooting อยู่ที่ เก้า passing อยู่ที่ เก้า dribbling เนี่ยผมให้ เก้าจุดห้า แล้วก็ physical ผมให้ แปดจุดห้า ครับสำหรับจุดเด่นหลักๆของ GRIEZMANN นะผมว่าเป็นตัวที่แบบข้อเสียแทบไม่มีเลยอาจจะติดบางนิดนึงแต่ว่าก็มีลูกดื้อให้เห็นคือรวมๆเนี่ยเป็นตัวที่มีความไวใช้ได้เวลาตักให้ speed ไม่ค่อย drop อันนี้แปลกนิดนึงปกติตัวสไตล์นี้ผมว่า speed drop บ่อยแต่ GRIEZMANN ผมว่าทำได้ดีกว่าหลายๆตัวนะ passing ไม่มีปัญหาเลย passing นี่เนียนมากชงให้เพื่อนเล่นได้ดีมากออกซ้ายออกขวาแล้วก็ชงให้กองหน้าเล่นผมว่าโอเคเลยส่วน dribbling ผมว่าเป็นจุดเด่นเลย dribbling เนี่ยผมว่าเป็นจุดเด่นเลยคือเล่นในกรอบโคตรโกงสำหรับ attacking เอ ไอ เนี่ยผมว่าผ่านเลยเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยยืนอยู่เฉยๆจะยืนหาพื้นที่ฟรีในการเข้าทำค่อนข้างบ่อยเลยถามว่าต้องการ skill ห้า weak foot ห้าไหมผมว่าไม่ต้องเลยคือตัวนี้ผมว่าเป็น เอ บี ซี ที่คุ้มมากๆเลยหนึ่งคือเล่นง่ายสองคือเป็นตัวที่แบบไปกับบอลได้ดีและพลิ้วอ่ะคือเล่นเกมตึงๆผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากทำเอ็นคุณครูแล้วผมว่ามาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้มันครบเครื่องจริงๆแต่บางจังหวะผมว่าถ้าใช้ skill ได้ก็ดีแต่ส่วนน้อยนะคือผมว่า dribbling มันผ่านแล้วจริงๆถ้า left stick เก่งๆผมว่า skill แทบไม่ต้องใช้เลยคือตัว พี ที จี ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแต่ตัวนี้ผมว่าเก่งเหมือนกันแต่ไล่เลียดเลยแต่ถ้าถามถึง tier list ทั้งสองตัวผมว่าตัว พี ที จี น่าจะตกมา A บวกเลยแหละเพราะว่าถ้าไปเทียบกันผมว่า N คุณครูยังอยู่ได้อยู่แล้วก็ N คุณครูตัวใหม่ผมว่าก็มีสิทธิ์ได้ S นะคือ GRIEZMANN ผมว่าครบก็จริงแต่ เก่งแต่ไม่โกงเอาอย่างนี้ดีกว่า definition มันคือเก่งแต่ไม่โกงอะสำหรับมือใหม่นะผมแนะนำตัวนี้เลย GRIEZMANN GRIEZMANN เป็นตัวที่ผมคิดว่าถูกและดีและมือใหม่ควรมีมากๆ จริงๆ มันแบกเกมรุกได้ดีเลยราคานี้จริงๆมันเวอร์นะสำหรับผมยิงทุกนัดที่ชนะ คือไม่ยิงอยู่นัดเดียวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะคือ GRIEZMANN เนี่ยผมจับลง FUT Champ สิบนัดยิงไปแล้วเก้าไม่ยิงอยู่นัดเดียวคือนัดนั้นแพ้นะแต่ไม่ยิงก็ไม่เป็นไร ถ้าให้เลือกข้อเสียหนึ่งข้อนะผมคิดว่าความบางแหละมั้งความบางแต่ไม่ได้บางน่าเกลียดเหมือนพวกเอ็นคุนคูเหมือนคอเรียนะผมว่ายังอยู่ในระดับที่ดีกว่านี้นิดนึงอ่ะคือยังมีลูกดื้อให้เห็นก็ตามที่เห็นในไฮไลท์เลยลูกที่แบบลูกที่ผมกดไอเนี่ยกด player lock และพลาดอ่ะคือจังหวะนั้นผมงงมากแบบงงจริงๆว่า GRIEZMANN ยังทำได้ไงเห็นป่ะลูกดื้อมันเยอะจริงๆแล้วก็กระดกข้ามอีกตัวชงให้ด็อกบาร์ยิงสบายเลยลูกนั้นน่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับ GRIEZMANN นะผมว่ามันทำลูกโหม่งได้ดีเหมือนกันนะคือผมไม่ใช่สายเปิดโหม่งนะแต่รู้สึกว่ามันหาพื้นที่สอดมาโหม่งค่อนข้างโอเคมากๆเลยคือ sense บอลดีจัดๆเลยสำหรับราคาเนี้ยก็จากที่เห็นนะคืออันนี้เจ้าของ ไอ ดี ก็เล่นตัวนี้ไปบ้างแล้วและผมก็เล่นด้วยลง ยี่สิบห้า นัดยิง สามสี่ จ่าย สิบเอ็ด เจ้าของ ไอ ดี อยู่ Division หนึ่งนะก็คือระดับนี้ผมว่าไม่ธรรมดาแล้วแหละ แล้วก็สำหรับ tier list นะครับสุดท้ายก็จะให้เป็น A บวกแล้วกันคือเก่งแต่ไม่โกงอะย้ำอีกครั้งเก่งแต่ไม่โกง A บวกสบายๆครับอยู่นานๆเลยผมว่าอยู่ได้ยาวๆเลย A บวกคือที่มันได้ A บวกนี่เพราะว่ามันเป็นตัวที่ครบเครื่อง overall ดีมากทำได้ทุกอย่างอืมอันนี้เป็นเหตุผลหลักๆเลย คือหลายๆคนอาจจะมองข้ามตัวเนี้ยผมว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามแบบเอ้ยตัวนี้ไม่น่าสนใจตอนนี้เอ็นคุณครูมาแรงโอ้ลองมาเล่นตัวนี้ผมผมเชื่อเลยว่าเล่นเข้ามือง่ายมากหลายๆคนคงชอบ และก็เป็นตัวที่เหมาะกับมือใหม่มากๆครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย